สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันแบบสบายๆนะครับ อยากจะเล่า นิทานให้ฟังสักเรื่องหนึ่งครับ เป็นนิทานที่ผมก็ชอบ และใช้เตือนตัวเองอยู่เรื่อยๆครับ มีคำถามครับ อยากจะถาม ผู้ฟังว่า วันนี้ครับ มีใครชอบบอกกับเราไหมครับ ว่าเราทำไม่ได้หรอก เขาบอกว่าใครที่บอกกับเราว่าเราทำไม่ได้ อย่าไปฟังครับ อ้าวทำไมอาจารย์ก็ดื้อสิตรงนี้ การไปฟังว่าเราทำไม่ได้ มันทำให้เราหดหู่ครับ และทำให้เราขาดความมั่นใจ พอรู้ไหมครับ ใครครับที่ชอบบอกว่าเราทำไม่ได้หรอก ถูกต้องแล้วครับ ตัวเราเองนั่นแหละครับ ที่ชอบบอกว่าเราทำไม่ได้ รับงานมาปุ๊บ ยากจังเลย คงทำไม่ได้หรอก จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งตั้งเป้าแล้ว คงไม่ได้หรอกมั้ง เราไม่ค่อยมีฝีมือ อันนี้แหละครับ สาเหตุใหญ่เลยครับ นิทานเรื่องนี้ครับ ช่วยเราได้ครับ นิทานคือ มีกบอยู่ฝูงหนึ่งครับ เดินเข้าไปในป่านะครับ กระโดดตึ๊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 ด ก็ไป พลาดตกลงไปในหลุม นะครับ มีกบสองตัวตกไปในหลุม โอ้เพื่อนก็หยุดรอ หลุมนั้นลึกมากครับ เพื่อนๆที่อยู่ข้างบนมองลงไป โอ้โห ลึกมากเลย กบสองตัวนั้นก็กระโดดขึ้นมานะครับ พยายามกระโดดขึ้นมา แต่เพื่อนๆเชียร์ครับ มึงอย่าขึ้นมาเลย มันลึกมาก กบสองตัวก็พยายามกระโดดกระโดดกระโดด เพื่อนๆก็ตะโกนต่อ อย่าขึ้นมาเลย มันลึกมาก ไม่มีทาง ไม่มีทางหรอก กบตัวหนึ่งครับ หมดแรงครับ ฟังเพื่อนแล้วหมดแรงเลย ตกลงไปลึกเข้าไปใหญ่ครับ ตายเลยครับ แต่กบอีกตัวหนึ่งยังกระโดดอยู่ครับ เพื่อนๆก็เลยบอกว่า เพื่อนตายแล้ว อย่าขึ้นมาเลย ขึ้นมาไม่ได้หรอกนะครับ กบตัวนั้นก็ยังกระโดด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 อยู่นะครับ จนขึ้นมาถึงปากหลุมได้ เพื่อนๆก็ประหลาดใจมาก เฮ้ย ขึ้นมาได้ไงเนี่ย มันลึกมากเลยนะ ไม่ได้ยินเหรอ ที่บอกว่ามันลึกมากเลย แล้วเพื่อนก็ตายไปแล้ว กบตัวนั้นว่าไงเหรอครับ กบตัวนั้นก็บอกว่า เงียบอยู่ ส่งสัญญาณครับ ส่งสัญญาณว่า เป็นไงฮะ เขาไม่ได้ยินครับ เขาหูหนวกฮะ เป็นกบหูหนวก ไม่ได้ยินที่เพื่อนพูด เขาจินตนาการว่าความวุ่นวายที่อยู่ข้างบนเนี่ย เป็นเพราะเพื่อนกำลังเชียร์เขาว่าให้สู้ๆหน่อย สู้ๆหน่อย เป็นไงครับ ได้แง่คิดอะไรกับนิทานเรื่องนี้บ้างครับ ส่วนตัวผมแล้วครับ หลายครั้งครับ ที่ต้องทำงานยาก หลายครั้งที่จะต้องทำเป้าหมายที่ตั้งไว้ให้สำเร็จ ความรู้สึกบอกกับตัวเองอยู่เรื่อยๆเลยครับ คงไม่ได้หรอกมั้ง คงไม่ไหว แต่นึกถึงนิทานเรื่องนี้แล้ว เราต้องหูหนวกครับ หูหนวกกับเรื่องที่มาบั่นทอน ความรู้สึกของเรา และเปิดใจรับฟังกับเรื่องที่เป็นประโยชน์ ก็คือคิดอีกมุมหนึ่งครับ บอกกับตัวเองว่า เรามีความสามารถเรื่องอะไรบ้าง อุปสรรค หรือสิ่งที่เรากำลังทำนั้นที่เรามองเป็นยาก เพราะเรามองแค่ ความยาก แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ครับ ไม่รู้สึกว่ายาก รู้สึกว่าเป็นเรื่องท้าทาย ก็จะช่วยเราได้ถูกไหมฮะ งั้น มีใครหรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่ชอบบอกว่าเราทำไม่ได้หรอก เราไม่มีความสามารถ เราคงสู้คนอื่นไม่ได้ เลิกพูดกับตัวเองแบบนี้เถอะครับ โดยการเป็นกบหูหนวก สักช่วงหนึ่งหรือสักครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะเห็นความแตกต่างครับ ว่าเราจะสามารถทำอะไรได้มากขึ้น มองความยาก มองความท้าทาย มองอุปสรรค เป็นสิ่งที่ เราจะได้ทดสอบตัวเองครับ ว่าเรามีความสามารถแค่ไหน คนทุกคนครับมีความสามารถและมีศักยภาพเหลืออยู่อีก ซึ่งผมก็พูดไปหลายครั้งครับ ศักยภาพเหล่านั้นจะไม่ถูกเอามาใช้ ถ้าเราบั่นทอนด้วยคำพูดเชิงลบกับตัวเอง กลับมา พูดเชิงบวกกับเราเถอะครับ เมื่อไหร่ความคิดเชิงลบเกิดขึ้นเป็นคนหูหนวกทันทีครับ ลองเอาแง่คิดนี้ไปปรับใช้กับตัวเองนะครับ ดูว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการเผชิญปัญหาและอุปสรรคได้มากน้อยแค่ไหน สำหรับวันนี้ขอจบนิทานเพียงเท่านี้ พบกับนิทานเรื่องอื่นๆต่อไปในโอกาสหน้า สวัสดีครับ